สวัสดีค่ะ เตรียมกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูมื้อนี้ก็มีผัดกุ้งปูนะคะ ใส่กันจ้ะ กุ้งปูผัดผงกะหรี่อร่อยอร่อยจ้าวันนี้นะคะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ เมนูวันนี้มีกุ้งมีปู ผัดผงกะหรี่แซ่บๆค่ะ จ้ะ กุ้งสดๆ ปู สดๆจ้ะ กุ้งกับปูเราผัดรวมกันเลยค่ะวันนี้ อยากกินหยังก็เลือกเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ ผู้เฮ็ดอยากกินทั้งปูทั้งกุ้งค่ะ เลยร่วมกันเลยจ้ะนี่ค่ะ ถาดง่ายๆเลยจ้ะ กับข้าวเราเสร็จแล้วค่ะ กุ้งปูผัดผงกะหรี่แซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้ะ ตักข้าวสวยห่อนๆ กินนำกันค่ะ เสร็จเรียบร้อย กับข้าวเราวันนี้ นี่จ้า อร่อยอร่อยแน่นอน